ช่วงต่อไปนะครับ เราจะมีโชว์พิเศษ เรียกได้ว่ามอบความสุขกันตลอดค่ำคืนนี้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับกับโชว์ดีๆจาก True Fantasia นั่นเองนะครับ
โอ้โหเห็นว่าปิดค่ายมาเลยวันนี้น้องๆมาเยอะมาก
มาเยอะมากจริงๆครับผม
เดี๋ยวไปชมโชว์นี้กันนะคะยังไงวันนี้เราสองคนหมดหน้าที่ตรงนี้ลาไปก่อนเนาะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เว้นระยะห่างเอาไว้ให้เราคิดถึงกัน ความรักจะมีคุณค่า ไปอีกแสนนาน
ก็รู้ว่าใครสำคัญเสมอ อย่างน้อยเรื่องเธอต้องมาก่อนใคร นี่คือสัญญาไม่ว่าวันนี้หรือเมื่อไหรก็ยังจะคอยดูแลเธอไปอย่างนี้ กับความรักฉัน ให้แล้วให้เลย และไม่เคยคิดทวงกลับคืน ที่ยังมีกันทุกๆหรือวันที่พ่ายแพ้ ฝากเอาไปใช้กับความหวังดี ที่ตั้งใจให้โดยไม่มีข้อแม้ให้เลยให้เธอหมด รักฉันไม่มีแต่ ให้เธอไว้คนเดียว
ให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจก็ทนอีกนิดดีไหมเพื่อรักวันข้างหน้า ให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิต มันต้องมีผิดมีพลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้า ไม่นานคงลงตัว Yeah yeah ขอบคุณครับ ทิ้งฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โอ้คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริงๆ